สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมในประเทศไทยนะครับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาวันนี้เราอยู่กันกับงานกบไม้หนึ่งรุ่นนะครับจากค่ายนะเกมที่หลายๆคนรู้จักกันนั่นเองนะครับตัวนี้ชื่อว่าไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับก่อนอื่นนะหนวดพาไปชมแพ็กเกจกันก่อนนะครับเจ้าตัวแพ็กเกจของไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรค่ายนะเกมเนี่ยนะครับก็ใช้สีสันมาเป็นตัวกราฟิกนะครับในสไตล์ของงานศิลปะนะ art art ดีนะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับเป็นตัว G นะนั่นก็น่าจะสื่อสารเกี่ยวกับคำว่าเกมหรือว่าชื่อของนักเกมนั่นเองนะครับบนแพ็กเกจรุ่นนี้นะครับนะครับชัดเจนก็ไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับนี่คือแพ็กเกจด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นรายละเอียดต่างๆของการติดต่อนะครับสำหรับร้านค้าแล้วก็ลูกค้าที่อยากจะซื้อไปนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับมีรายละเอียดติดต่ออยู่ด้านหลังนั่นเองนั่นก็คือแพ็กเกจของไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรครับมาเริ่มกันที่โดยรอบของไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรกันเลยนะครับตัวนี้เป็นงานกบสายนะครับเป็นงานกบไม้นั่นเองนะครับวัตถุดิบก็คือไม้นะแล้วก็ตัวของไอ้ป๊อกเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของปากเว้านะครับแล้วก็สร้าง action งานสายนะแล้วก็บนตัวของมันเนี่ยก็ทำสีนะครับในสไตล์ของกราฟิกเนาะตัวนี้ทำยังไงนะอ่าน้าหนวดคลับคล้ายคลับคลาว่าน้าหนวดเคยเห็นนะครับในช่อง YouTube บางช่องนะครับในการทำลวดลายลักษณะแบบนี้นะสำหรับไอ้ป๊อก สองจุดห้า เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีลวดลายในลักษณะแบบนี้แหละนะครับก็จะมีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินก็หลากหลายนะมีหลากหลายสีนะครับแล้วก็มีตัวผู้นะครับตัวผู้ยางนะผู้ยางตัวนี้ก็เลือกใช้สีแดงกับสีดำนะครับแล้วก็ชุดเบ็ดด้านหลังนั่นเองนะอันนี้ก็คือโดยรอบนะครับของไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรครับที่น้าหนวดนำมาบรรยายให้ชมกันก่อนต่อไปมาว่ากันด้วยเรื่องของสเปคกระดาษของไอ้ป๊อก สองจุดห้า กันหน่อยนะครับตัวนี้นะชื่อก็บอกอยู่แล้วไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรนั่นก็คือระยะของ body มันนะครับคือ สองจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองน้ำหนักถูกเซตไว้อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด กรัมนะครับแล้วก็ประกอบกับชุดเบ็ดนะชุดท้ายตัวนี้เบ็ดเบอร์ สอง โอ นะครับจากค่าย บี เค เค โดย action ของมันนะครับก็คือ action สายนั่นเองนะครับตัวนี้งานช่อนงานชะโดงานกระสูก็น่าจะได้หมดแล้วนะสำหรับพวกกบไม้ต่างๆพวกนี้นะครับ action เร้าๆนะแล้วก็โดยรูปแบบของการนำเสนอของนักเกมเนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วว่า action ของมันเนี่ยดังจริงๆนะครับปักบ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 ักเลยแหละนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ได้ทดลองใช้งานเนี่ยก็ให้คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าตัวนี้ action ดีมากเสียงเร้ามากๆเลยครับเรามาเริ่มเช็คสเปคกระดาษเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักของไอ้ป๊อกกันสักหน่อยนะครับตัวนี้นะจัดไว้อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด กรัมนั่นคือสเปคที่แจ้งไว้นะครับตัวนี้เป็นงาน Mass Production แล้วนะครับมีการทดลองแล้วด้วยนะครับก็ไปดูกันน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะอ่ะโอ้โหตัวนี้วิ่งไปถึงเก้ากรัมเลยนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็น สเปคที่เกินนะครับแต่ก็ดีแหละนะครับยิ่งหนักยิ่งดีนะครับแต่การเกินในที่นี้ก็ไม่ได้เกินจนน่าเกลียดนะครับก็เกินมาแค่หนึ่งกรัมหนึ่งกรัมก็นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับสำหรับการออก action ของไอ้ป๊อก สองจุดห้า ต่อไปเรามาดูขนาดของไอ้ป๊อก สองจุดห้า กันนิดนึงนะครับว่าสเปควัดจริงเนี่ยมันจะตามนั้นหรือเปล่านะครับน้าหนวดคาดการณ์นะเราลองดูจากวิธีการวัดของเราแล้วกันเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าทางค่ายเนี่ยเขาเซตมาในลักษณะแบบไหนนะครับมัน สองจุดห้า แบบไหนนะครับพยายามวัดแบบนี้แล้วกันนะครับอันนี้หัวถึงท้ายนะครับมันอยู่ประมาณ สองจุดหก เดี๋ยวนะเออประมาณนั่นแหละ สองจุดหก นะครับก็ถือว่าอยู่ในสเปคนั่นแหละนะครับอ่านิดนึงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวเต็มนะครับตัวเต็มจากด้านหน้าถึงด้านท้ายเลยเนี่ยนะครับขนาดก็จะอยู่ที่อ่าเดี๋ยวนะขนาดจะอยู่ที่โดยประมาณนะสักเจ็ดเซนติเมตรโดยประมาณนะครับสักเจ็ดเซนติเมตรโดยประมาณนะครับก็หลายๆคนถามว่าน้าหนวดการวัดขนาดความยาวตัวเต็มเนี่ยจากด้านหน้าถึงด้านท้ายเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรนะครับก็หลายๆคนก็สอบถามมานะครับน้าหนวดเองก็มองว่าเออมันเพื่อประโยชน์อะไรวะก็ให้เห็นสเปคเต็มเนี่ยนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่น้าหนวดว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ก็คือเรื่องของการจัดเก็บนะครับการวางเข้าไปในบล็อกหรือในกล่องที่เรามีนะครับถ้ามันมีพอดีเซตขนาดแบบนี้นะครับเจ็ดเซนถึงสิบเซนเนี่ยมันก็น่าจะเก็บได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับแพ็กเกจที่เราจะเก็บมันเวลาเราออกหมายนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาเช็คสเปคเกี่ยวกับการลอยน้ำนะครับของไอ้ป๊อก สองจุดห้า กันนิดนึงนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าตีเหยื่อขาดไปมันจะลอยขึ้นมาไหม <laughs> นะฮะอันนี้ก็เช็คเพื่อได้รู้นะครับว่าเวลาการใช้งานเนี่ย action หรือว่าเราจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรเพราะว่าเหยื่อบางตัวถ้ามันจมเร็วจนเกินไปหรือว่ามันขึ้นน้ำช้าเนี่ยนะครับมันก็จะต้องใช้วิธีการนะครับในการลากที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองอ้าวไปดูสเปคของไอ้ป๊อกกันนะครับตัวนี้คาดการณ์นะมันน่าจะจมนั่นแหละนะครับเพราะว่า ด้วย body มันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับเห็นไหมครับนี่นะมันเป็นงานจมนะครับงานจมที่จมแบบ balance นะครับก็ตัวมันเนี่ยไม่ได้มีน้ำหนักอะไรนะครับก็ไปหนักที่ชุดห้องเครื่องเท่านั้นเองนะครับนี่ก็เป็นการทดสอบการลอยน้ำของไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรครับชั่งน้ำหนักและทดสอบการลอยน้ำรวมถึงวัดขนาดกันไปเรียบร้อยสำหรับไอ้ป๊อก สองจุดห้า นะครับต่อไปน้าหนวดจะพามาดูชุดท้ายกันนิดนึงนะครับชุดห้องเครื่องตัวนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะโดยองค์ประกอบโดยรอบนะครับเท่าที่น้าหนวดสำรวจเนี่ยการประกอบชุดเบ็ด สอง โอ จากค่าย บี เค เค เนี่ยประกอบกับชุดห้องเครื่องด้านในเนี่ยก็เป็นตะกั่วฟิวหุ้มด้วยท่อหดนะครับและชุดกาดเนี่ยก็เป็นโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอะไรดีล่ะมันน่าจะเป็นสายฟลูโรคาร์บอนขนาดใหญ่นั่นแหละนะครับตัวนี้นะหรือไม่ก็สาย เอ็น ขนาดใหญ่นะครับประกอบเข้ากับตัวท่อกาดนะครับท่อกาดตัวนี้นะหนวดเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเภทนะครับของท่อกาดนะครับโดยการนำสาย เอ็น หรือสายฟลูโรคาร์บอนอะไรก็แล้วแต่ที่มีความทนทานนี่แหละนะครับ ประกอบเข้าไปกับชุดห้องเครื่องด้านในนะครับแล้วก็ดัดขึ้นมานะแล้วก็มาประกอบกับท่อกาดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่ได้ผ่าท่อกาดมานะครับก็ต้องนำไปผ่ากันเองนะครับวิธีการผ่านั้นหนวดก็แนะนำไปแล้วนะครับในคลิปนั่นเองนะครับก็นะครับงานประกอบถือว่าโอเคเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับมีมาตรฐานแล้วก็ตัว split ring ก็ให้ตัวขนาดใหญ่มาด้วยมีมาตรฐานด้วยนะครับเห็นสีเขียวๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับด้านในตรงสายเอ็นเห็นไหมครับเขียวๆแบบนี้คือต้องบอกว่างานของนักเกมนะครับทุกตัวก่อนที่จะออกขายต้องมีการทดสอบ action ทุกตัวนะครับบอกได้เลยมีการทดสอบ action ทุกตัวนะครับ by นักเกมเองนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตะไคร่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานนะครับและสำหรับค่ายนี้ต้องบอกเลยว่าความรับผิดชอบต่อผู้ขายเอ้ยความรับผิดชอบต่อผู้ซื้อดีนะครับมีเต็มร้อยแน่นอนนะครับรับเคลมทุกกรณีนะครับถ้าไม่ออก action นะครับนั่นคือข้อมูลนะครับเรื่องคุณภาพนะครับงานบริการหลังการขายที่ค่ายนี้มีให้ครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับกบสายมีเสียงนะครับบัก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 นะครับ by นะเกมนั่นเองนะครับทบทวนสเปคกันอีกสักครั้งนะครับตัวนี้ชื่อว่าไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับน้ำหนักเซตไว้ เจ็ดถึงแปด กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ สอง โอ จากค่าย บี เค เค นะครับ action ตัวนี้เป็น action สายนะครับมีสีสันให้เลือกมากมายนะครับสามารถเข้าไปติดต่อสั่งซื้อได้นะครับตามรายละเอียดหลังแพ็กเกจนั่นเองที่น้าหนวดให้ชมกันนะก็มีช่องทางรายละเอียดการติดต่อมากมายนะครับรายละเอียดพวกนี้นะครับก็เพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อนะครับส่วนในเรื่องของการรีวิวการใช้งานจริงนะครับนักเกมได้ทำไว้โชว์เยอะแยะมากมายนะครับลองไปหาชมกันได้ทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันวันนี้ข้อมูลด้านไหนผิดพลาดประการใดลงไปน้าหนวดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและรอชมนะครับเดี๋ยวน้าหนวดเองก็จะนำไปทดสอบการใช้งานด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น